ข้อสอบข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับเขาบอกว่า AB ขนานกับ CD นะครับ AB ขนานกับ CD เขาต้องการหามุม BEF ว่ามีค่าเป็นกี่องศา BEF นี่ โอเคนะหามุมไหนหามุมนี้ถูกปะนี่ BEF ว่ามีค่าเป็นกี่องศาจากรูปนี้เราสังเกตเนี่ยมันมีหยักเกิดขึ้นหลายหยักเหลือเกินนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมให้นักเรียนลากเส้นขนานกับเส้นหยักในแต่ละเส้นนะครับนี่ เส้นแรกนะลากไปเลยนะครับเส้นที่2คือตรงนี้ถูกไหมลากตัดผ่านมุม E ลากไปเหมือนกันเราก็ได้ ลักษณะของเส้นตรงที่เราลากขึ้นมาใหม่2เส้นแบบนี้นะครับ เราลองมาไล่ดูกันนะครับตรงนี้มุม M ใช่ปะมุมตรงข้ามก็ต้องเป็นมุมอะไรด้วย มุม M ด้วยโอเคนะ ตรงนี้เป็น M นะครับอันนี้เป็น S ถูกปะมุมไหนเป็น S มุมนี้นะ มุมนี้เป็น S ถูกปะ มุมตรงนี้เป็น S นะครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหม เราต้องการหามุมตรงนี้ให้ได้นะครับว่ามุมตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามุมทั้งหมดมันคืออะไรมุมทั้งหมดมันคือ R ถูกปะนี่นะทั้งหมดคือ R ถ้าเกิดครูลบ S ออกไปครูจะได้มุมตรงนี้ถูกไหมอีกครั้งหนึ่งนะ มุมทั้งหมดคือ R ครูเอา S ออกครูจะได้มุมตรงนี้ออกมาฉะนั้นนะครับมุมตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับอะไรมุม R ลบกับมุมอะไร มุม S นะครับมุม R ลบกับมุม S โอเคถ้าตรงนี้เป็นมุม R ลบกับมุม S นะครับมุมตรงข้ามของมันก็คือมุมอะไรก็คือมุมนี้นะครับนี่ นะครับ มุมแย้งของมันคือมุมนี้นะครับมุมแย้งตรงนี้ก็คืออะไรมุม R ลบ S เหมือนกันนะครับจะเป็น R ลบ S เหมือนกันเขาต้องการหามุมอะไรนะBEF ถูกป่ะ BEF เนี่ยเกิดจากมุม M บวกกับอะไร R ลบ S นะครับฉะนั้นนะครับครูก็จะเขียนตอบแบบนี้เลยนะครับมุม BEF นะครับ จะมีค่าเท่ากับมุมตัวนี้มุม M นะครับมุม M บวกกับอะไร R ลบ S บวกกับ R ลบ S โอเคเราก็จะได้คำตอบออกมาข้อนี้ตอบช้อยที่2นะครับ